สวัสดีครับ วันนี้ พอดีค้นเจอพระสมเด็จนะครับผม นี่ค้นเจอพระสมเด็จก็เลย นำมา ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับพระสมเด็จลักษณะแบบนี้นะครับก็ไปหาข้อมูลมานะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเบญจมบพิตรนะครับ พระสมเด็จ หลังพระพุทธชินราชนะครับนี่ครับ จัดสร้างปี 2511 นะครับเนื่องในโอกาส ฉลองร.5 นะครับ ของราชครบ 100 ปีนะครับ พระสมเด็จ จัดสร้างปี 2511 นะครับ เป็นพระราคาไม่แพงนะครับแต่พุทธคุณดีเช่นเดิมนะครับเกจิปลุกเสกก็เกจิดังๆนะครับเช่นเดิมนะครับ นี่ ก็จะมีพวก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ครับลักษณะดูเนื้อนะครับ เนื้อจะออกคล้ายๆสมเด็จของหลวงปู่ขาวนะครับ อันนี้ ผมดูนะครับคล้ายๆนะครับ คล้ายๆของหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ นี่ครับเนื้อ นี่ครับเนื้อเป็นขุยๆนะครับแล้วก็เป็นเหลืองๆขาวๆนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หักนะครับ พุทธคุณก็ดีเยี่ยมนะครับ ออกวัดเบญจมบพิตรนะครับปี 2511 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากได้พระสมเด็จนะครับพุทธคุณดีๆนะครับราคาไม่แพงไว้ให้คอนะครับ องค์นี้นะครับผมแนะนำนะครับราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับ ผมปล่อยให้บูชานะครับ เอาราคา200 บาทนะครับนี่ครับองค์นี้200 บาท ส่งลงทะเบียน30 EMS 50นะครับแล้วแต่ เพื่อนๆในพี่นะครับจะเลือกส่งนะครับหรือนัดรับได้ที่แถวรามคำแหงนะครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับ เนื้อพระนะครับ จะเป็นขุยๆแบบนี้นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย อายุก็50กว่าปีแล้วนะครับพระองค์นี้นะครับ อายุพระ50กว่าปีแล้วนะครับเอาไปใส่กรอบห้อยคอนะครับ หรือบูชานะครับใครชอบพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระเก่านะครับ พระเก่าราคาไม่แพงนะครับเราไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนกันนักนะครับผม พอดีผมค้นเจอก็เลยนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ นี่ครับลักษณะเนื้อพระ นี่ครับขอบข้างนะครับนี่ครับเป็นรอยเป็นขอบตัดนะครับเป็นตัดอย่างนี้นะครับมีร่องรอยการตัดนะครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับผมเอาแค่200นะครับ เอาแค่200นะครับมีองค์เดียวนะครับเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ ชอบพระสมเด็จนะครับพิธีปลุกเสกดีๆนะครับนี่ครับดูมวลสารนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับให้สิทธิ์คนแรกนะครับที่พร้อมโอนนะครับทักมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะครับ ID Line นะครับไว้ข้างล่างนะครับเบอร์โทรนะครับ หรือทัก inbox มาก็ได้นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับ สมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับ เอาองค์ละ200 บาทนะครับรับประกันแท้ให้นะครับองค์นี้นะครับ
เหลือแต่ลำตัวท่อนบนกับศีรษะ และจะถูกสุนัข
โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จวัดเบญจมบพิตรนะครับพระสมเด็จหลัง พระพุทธชินราชนะครับ ปี 2511 นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีร่วมปลุกเสกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมร่วมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเกจิอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ เอา200 บาทนะครับเนื้อสวยสมบูรณ์นะครับไม่แตกหักนะครับผม
วุฒิเนี่ยบอกว่าที่บ้านเขา
โอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ